วันนั่งอ่านแต่หนังสือพิมพ์
บิลค่าไฟยังไม่ได้จ่ายเลย
ไปไหนกันหมดไม่รู้ร้านนี้นี่วันๆโอ้
น้องสาร
ครับ
ช่วยพี่หน่อยนี่เดี๋ยวจัดการเอายาพวกนี้นะแพ็คใส่ถุงนะเอาให้เรียบร้อย
เฮ้ยเจ๊ยาอะไรทำไมมันเยอะแยะมากมายเจ๊ครับ
อะไรหรอ
หมายความว่า
อะไร
ที่แท้เจ๊ป่วยหนักและเจ๊ไม่ยอมบอกผมใช่ไหมครับเจ๊แต่ไม่เป็นไรครับเจ๊เจ๊ไม่ต้องเป็นห่วงร้านนะครับผมจะดูแลร้านต่อจากเจ๊เองผมจะดูแลให้ดีที่สุดครับเดี๋ยวผมจะติดแอร์เพิ่ม
เสริมเก้าอี้ใหม่เปลี่ยนผ้าม่านซื้อตู้เย็นซื้อหม้อหุงข้าวโอ้โหซื้อกระทะด้วยซื้อ
พอพอน้ำเสียงมันมันมันไม่ดูห่วงนะมันดูเหมือนพวกจะฮุบอะ
ไม่ใช่
อย่าให้เจ๊รู้นะ
ไม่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 แล้วมันยาอะไรอะเจ๊ทำไมมันสีสันมากมายอย่างเงี้ยเยอะแยะอย่างเงี้ยเจ๊มาทำอะไรฮะถ้าไม่ได้กินนะฮะ
โถน้องสารนี่ไอ้แคปซูลยาพวกนี้เนี่ยนะ เป็นอาชีพเสริมของเจ๊
เอาเหรอ
ของเจ๊แต่ละตัวเด่นๆทั้งนั้นอุ้ยผอมเพรียวเรียวโกะ
<laughs> นี่กินแล้วเหรอเจ๊
เจ๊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 ส่งให้เขาอย่างเดียว
เออแต่ผมสงสัยมานานแล้วครับเจ๊ครับว่าแคปซูลพวกนี้ฮะทำไมมันเป็นสีสีแบบนี้อะเจ๊เออมันทำมาจากอะไรอะครับ
ไม่ใช่เฉพาะน้องสารที่อยากรู้นะเอ๊ะทำไมไอ้แคปซูลนี่มันทำมาจากพลาสติกหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
เออแล้วถ้าสีสันพวกนี้มีความหมายอะไรเจ๊บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันมาเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวงั้นเราไปหาคำตอบกันในช่วง
สงสัยใกล้ตัว
ช่วงสงสัยใกล้ตัว
รู้ไหมคะว่าแคปซูลทำมาจากอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ไอ้แคปซูลเนี่ยเหรอจะเป็นยางหรือเปล่า
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบครับ
ก็ไม่รู้ค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่าแคปซูลจริงๆแล้วทำมาจากอะไร
อยากรู้ค่ะ อยากรู้ค่ะ อยากรู้
อยากรู้ครับ
แต่ไม่รู้จะรู้จากที่ไหน
แม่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 สำหรับเรื่องนั้นนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะคุณพี่ขาเพราะว่าวันนี้นะคะเจ๊จะพาไปหาคำตอบให้ได้รู้กันอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมหลายคนนะคะก็เดากันไปค่ะว่าแคปซูลนั้นนะคะทำมาจากพลาสติกบ้างอะไรบ้าง แต่จริงๆแล้วนะคะแคปซูลนั้นทำมาจากอะไรทำไมทำไมเราถึงกินเข้าไปได้อย่างไม่มีอันตรายแล้วแคปซูลนั้นมีกี่ชนิดยาประเภทไหนต้องบรรจุแคปซูลรวมไปถึงสีสันฉูดฉาดบนแคปซูลนั้นต่างกันอย่างไรนะคะแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดนั้นนะคะก็คือสถานที่ผลิตนั่นก็คือที่แคปซูลโปรดักต์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แคปซูลนะคะก็เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในเวชภัณฑ์ยาสมุนไพรแล้วก็อาหารเสริมสุขภาพนะคะโดยที่ตัวปลอกแคปซูลก็คือจะมีชื่อเต็มว่า แคปซูลเจลาตินชนิดแข็งเป็น เจลาตินที่ได้มาจากไขกระดูกสัตว์ ไขกระดูกสัตว์ในที่นี้ก็คือจะเป็นสัตว์ที่มีหนังหรือว่ามีชั้นไขมันที่หนาแล้วก็สามารถที่จะสกัดนำเอาชั้นไขมันตรงส่วนนั้นเนี่ยสกัดออกมาก็จะได้เป็นเกล็ดเจลาตินเพื่อที่จะนำมาทำเป็นแคปซูลนะคะลักษณะเกล็ดเจลาตินเนี่ยจะคล้ายๆกับเม็ดน้ำตาลแต่ว่ามีอนุภาคโมเลกุลที่ใหญ่กว่าสีจะออกสี ขาวจนถึงเหลือง แล้วแต่ชนิดของสัตว์ที่นำมาสกัด ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วนะคะ เจ้าแคปซูลนั้นก็สกัดมาจากไขกระดูกสัตว์จนออกมาเป็นเจลาตินหน้าตาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ และเจลาตินที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นเจลาตินชนิดเดียวกันกับที่ใช้ผลิตขนม อย่างเช่นเยลลี่ เจลลี่เค้กอย่างที่พวกเราเคยกินกันนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ เราจึงสามารถรับประทานแคปซูลเข้าไปได้อย่างไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ และที่เราเห็นกันนะคะว่าแคปซูลนั้นมีหลายสีหลายขนาด สีและขนาดเหล่านี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราไปฟังผู้เชี่ยวชาญเขาอธิบายกันเลยค่ะ
แคปซูลเจลาตินชนิดแข็งถูกแยกตามวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ สอง เหตุผลด้วยกัน เหตุผลแรกก็คือขนาดของแคปซูล เป็นตัวบ่งบอกปริมาณยาที่ต้องการบรรจุ ทางบริษัทแคปซูลโปรดักต์จำกัดก็มีการผลิตแคปซูลทั้งหมด หก ขนาดด้วยกัน ก็คือขนาดเบอร์ ศูนย์ศูนย์ จะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุด มีความจุ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง มิลลิลิตร ถัดไปก็จะเป็นไซส์ศูนย์ มีความจุ ศูนย์จุดหกแปด มิลลิลิตร แคปซูลเบอร์หนึ่ง มีความจุ ศูนย์จุดสี่แปด มิลลิลิตร ขนาดแคปซูลเบอร์สอง มีความจุ ศูนย์จุดสามเจ็ด มิลลิลิตร ขนาดแคปซูลเบอร์สาม มีความจุ ศูนย์จุดสองแปด มิลลิลิตร และสุดท้ายขนาดแคปซูลเบอร์สี่ เป็นขนาดที่เล็กที่สุด มีความจุ ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิลิตร ค่ะ
ในบ้านเรานั้นนะคะ มียาที่อยู่ในรูปแบบของแคปซูลด้วยกันหลากสีหลายชนิดค่ะ ว่าแต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะทราบไหมล่ะคะว่าสีของแคปซูลนั้นนะคะ จะสามารถบอกความแตกต่างของแคปซูลที่จะนำไปใช้ในการบรรจุยาเวชภัณฑ์ ยาสมุนไพร หรือว่าอาหารเสริมสุขภาพอย่างไร เจ๊มีคำตอบค่ะ
ลักษณะสีแคปซูลจะเป็นตัวบ่งบอกของชนิดของตัวยานะคะ อย่างเช่นแคปซูลสีดำแดง แคปซูลสีเขียวฟ้า จะเป็นพวกยาในกลุ่มปฏิชีวนะนะคะ ซึ่งในโรงงานยาแผนปัจจุบัน อาหารเสริมสุขภาพ แล้วก็ยาสมุนไพรในแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็จะต้องนำไปขึ้นทะเบียนของกับคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ หรือ อย.ของเราเนี่ยแหละค่ะ
เอาล่ะค่ะทีนี้นะคะเราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าแคปซูลนั้นทำมาจากอะไร มีกี่ขนาด และแต่ละสีนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ และคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ นั่นก็คือเจ๊จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกระบวนการผลิตแคปซูลค่ะ ว่ากว่าจะออกมาแต่ละเม็ดนั้นนะคะ ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ต้องขอบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่า Amazing มากๆเลยค่ะ
นะห้องนี้นะครับก็เป็น ห้องเริ่มต้นนะของการทำแคปซูลนะครับเริ่มต้นก็คือจากตัวเจลาตินนะครับที่เราจะต้องเอามาหลอมละลายนะให้เป็นของเหลวนะก็เป็นเจลาตินเหลวนะครับตามที่เห็นในภาพนี้นะ ตัวถังหลอมนะเรามีทั้งหมดสองถังด้วยกันนะตัวเจลาตินเราหลอมที่อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส นะ แล้วหลังจากการหลอมเสร็จแล้วนะครับนะเราก็เอาเจลนี่มาผสมสีนะอันนี้เป็นสีผสมอาหารทั้งหมดเป็นเป็น food grade นะครับสีต่างๆที่เห็นอยู่นี้นะครับเราก็ผสมตามออเดอร์ที่จะเอาเข้าสู่ในรายการผลิตขึ้นรูปเป็นแคปซูลนะความอ่อนของสีคือปริมาณสีที่ใช้อยู่นี้นะครับเราจะต้อง ให้ได้ว่าเมื่อจุ่มออกมาเป็นเม็ดแคปซูลแล้วจะต้องเป็นไปตามตัวอย่างที่ลูกค้าเขาขึ้นทะเบียนไว้นะก็คือสี อยู่ในลักษณะก็คือมีความเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ
และเมื่อเราได้เจลาตินเหลวที่ผสมสีตามความต้องการในการผลิตแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือการขึ้นรูปแคปซูลค่ะจับตาดูให้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันเร็วมากๆซึ่งการขึ้นรูปแคปซูลนั้นนะคะก็จะใช้เครื่องผลิตแคปซูลเริ่มตั้งแต่ขึ้นรูปแคปซูลด้วยพินจุ่มลงในเจลาตินเหลวค่ะจากนั้นนะคะ pin bar ก็จะหมุนขึ้นและลำเลียงเข้ารางอบค่ะซึ่งการอบแห้งแคปซูลนั้นนะคะก็จะอบด้วยลมอุ่นๆประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะซึ่งก็จะใช้เวลาในการอบประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ และแคปซูลที่แห้งติดบนพินนี้นะคะก็จะถูกถอดออกค่ะจากนั้นนะคะก็จะตั้งระยะความยาวและตัดส่วนเกินออกและสวมเข้าด้วยกันทั้งตัวแคปและตัว body ค่ะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้เม็ดแคปซูลแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าอัตโนมัติมากๆเลยนะคะแต่คุณผู้ชมเห็นง่ายๆแบบนี้นะคะก็ยังมีสิ่งที่ต้องพึงระวังค่ะ
หนึ่งเรื่องการอบแห้งอุณหภูมิที่ใช้ถ้าร้อนเกินอุณหภูมิสูงเกินจะทำให้ของกรอบแตกถ้าต่ำเกินของที่ออกมาจะนิ่มทำให้แคปซูลเหี่ยวย่นสองเรื่องการตัดส่วนที่เสียใบมีดการตัดตัดไม่ขาดจะมีผลส่วนทำให้แคปซูลไม่สมบูรณ์จะกลายเป็นของเสียออกมา
ขั้นตอนการผลิตแคปซูลนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเมื่อเราได้แคปซูลมาแล้วนะคะเราก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพค่ะ
และเครื่องนี้เป็นเครื่องคัดนะครับเป็นเครื่องคัดแคปซูลมันจะมีแคปซูลบางส่วนที่มีข้อบกพร่องทางกายภาพ นะเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่จะคัดแยกแคปซูลที่มีความบกพร่องทางกายภาพออกนะมีตั้งแต่การตัดที่ตัดไม่ดีนะครับตัดไม่ขาดหรือตัดแหว่ง นะครับแคปซูลอาจจะบุบหัวบุบแคปซูลอาจจะมี ฟองอากาศนะจากการจุ่มเจลนะครับจุ่มบางทีเกิดฟองอากาศขึ้นมาหรือว่าในเรื่องของการถอดแคปซูลนะครับถอดยาวเกินไปถอดสั้นเกินไป นะมันก็ถูกคัดออกมาทางนี้ก็คือส่วนที่เป็นของที่มีข้อบกพร่องคัดแยกมาส่วนที่เป็นของดีนะก็จะออกมาทางด้านนี้นะครับ
และนอกจากการตรวจสอบลักษณะทางกายภาพแล้วนะคะยังต้องมีการตรวจสอบความชื้นตรวจสอบน้ำหนักรวมไปถึงตรวจสอบเชื้อในห้องปฏิบัติการด้วยค่ะ และเมื่อไม่พบสิ่งใดๆผิดปกตินะคะเราก็จะนำแคปซูลไปพิมพ์โลโก้เฉพาะของลูกค้าแต่ละรายค่ะซึ่งก็อาจจะเป็นเครื่องหมายการค้ายี่ห้อหรือชื่อของตัวยาชนิดของสมุนไพรหรืออาหารเสริมนั้นๆค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบรรจุแคปซูลค่ะ
ตัวกล่องนะครับที่เราจะมีบอกนะครับก็จะมีบอกเอในส่วนของ label นะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมีบอกสีชื่อสีแล้วก็จะมีมี lot number batch number นะแล้วก็นี่คือน้ำหนัก
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมคะกว่าจะออกมาเป็นแคปซูลอย่างที่เราเห็นนั้นนะคะ ก็มีกระบวนการผลิตที่น่าสนใจและคุณผู้ชมนั้นอาจจะไม่ได้เห็นกันง่าย ๆด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่เจ๊คิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านนั้นก็อาจจะสงสัยนะคะว่าในเมื่อเรามียาเม็ดอยู่แล้วทำไมทำไมเราถึงต้องทำเป็นแคปซูลขึ้นมาด้วยนะคะ เจ๊ก็เลยไปหาคำตอบมาฝากกันค่ะสำหรับโรงงานยานั้นนะคะ ขั้นตอนการผลิตยาเม็ดเป็นเรื่องที่ยากกว่าการนำตัวยากรอกลงในแคปซูลค่ะ และสำหรับผู้บริโภคนะคะ ยาแคปซูลนั้นสามารถกลืนได้ง่าย ไม่สัมผัสถึงรสชาติของยาค่ะ เมื่อแคปซูลแตกตัวในกระเพาะอาหารนะคะ ตัวยาก็จะสามารถดูดซึมได้ทันที ต่างจากยาเม็ดค่ะ ซึ่งบางคนนะคะอาจจะประสบปัญหาว่ากินยาก มีรสขม และที่สำคัญนะคะ ยาเม็ดที่เม็ดหนาก็จะแตกตัวยากกว่าแคปซูลนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ เจ้าแคปซูลนั้นนะคะ จึงนับได้ว่ามีความสำคัญต่อวงการยารักษาโรคมากๆค่ะ แต่ไม่ว่าจะยาเม็ดยาน้ำหรือว่ายาในรูปลักษณ์ของแคปซูลนะคะ หากเราไม่ต้องกินหรือว่าไม่ต้องพึ่งพายารักษาโรคนี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมคะรักษาร่างกายให้แข็งแรงหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าอย่างที่โบราณบอกเอาไว้แล้วค่ะว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยครับเจ๊ครับ ว่าแคปซูลที่เห็นเนี่ยนะจะทำมาจากกระดูกสัตว์นะแล้วมาจากต่างประเทศด้วย
อืม ใช
เหลือ่เชื่อจริงครับคุณผู้ชม
แม่จริงๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเรื่องบางเรื่องนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราจริงๆนะ
อืม อืม
บางเรื่องเราก็มองข้ามไปบางเรื่องเราก็นึกไม่ถึง
อืม และถ้าคุณผู้ชมนะครับ มีเรื่องสงสัยหรือว่าอยากหาคำตอบในเรื่องราวที่สงสัยใกล้ๆตัวเนี่ยนะครับ เข้าไปที่ Facebook ครับ พิมพ์ในช่องค้นหาเป็นคำว่า เจ๊รู้สรรหามาเล่านะครับ แล้วก็กดถูกใจครับ
อืม
เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถส่งคำถามหรือข้อสงสัยมาที่รายการของเราได้แล้วครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
ค่ะ สามเม็ดร้อยได้ผลดีดีสนใจไหมคะ
อืม